นี่นี่ให้ดูนี่นี่นะนะนี่นะ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะชอบยืดยืดทางนี้ของจริงนะครับนี่ยืดถึงราชมังอ่ะตอนนี้นะครับโอ้
ยืดจริง
อืม ชีสใช่ไหม นี่นะครับ เติม
ง่ายเติมเมนู
นี่นะ ไปอย่างนี้ อืม อืมเอาแล้วนะเอาแล้วนะ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่ตลาดกกทหน้ารามกรุงเทพมหานครเดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะจะขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ นี่ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำเลย ครับร้านนี้นะทีเด็ดนะชีสโคตรยืดยืดมากๆด้วยนะครับแล้วก็ไม่ยืดธรรมดาด้วยสำหรับร้านนี้ มีอะไรนะข้าวโพดไมโลภูเขาไฟ <laughs> นี่นะจัดเอาไปจุกๆเลยนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงตามผมเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่นะวันนี้ แม่ค้าลุยเดียวเลยอันนี้แม่ค้าทำอะไรเอ่ย ในตัวนี้คือ ข้าวโพดชีสใช่ไหม นี่นะครับ แม่ค้าขายถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
สามเก้าค่ะธรรมดายี่
ถ้วยละสามสิบเก้าบาทธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามสิบเก้าพิเศษนี่คือเพิ่มชีสใช่ไหม
เพิ่มชีสห้าเก้าค่ะอันนี้ก็คือใส่ชีสธรรมดา
อ๋อ ไปถึงถ้าเบิ้ลชีสก็อีกก็เพิ่มอีกเป็นห้าสิบเก้าบาทนะครับ สำหรับสายชอบชีส <laughs> อืม นี่นะ ไม่ครับ นี่นะครับ นี่อันนี้อย่างถ้วยนะคือราคาเท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ
เนี่ยเนี่ยที่ทำอยู่
สามสิบเก้าค่ะ
อันนี้สามสิบเก้านะจ๊ะนี่นะ
เอาสองสองค่ะสองถ้วยธรรมดา
นี่อันนี้เป็นแบบใส่เนยป่ะไอยใส่ชีสไหมอันนี้ อันนี้ไม่ใส่ชีสนะครับ นะครับไอ้สองกระปุกข้างหน้านั่นคืออะไรเป็น
โอริโอกับไมโล
โอริโอกับ
ไม
ไมโลนะจ๊ะ ก็คือเอามาใส่อันนี้เหมือนกันใช่ไหม ข้างหลังเอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะธรรมดา
นี่นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะจ๊ะ นี่นะอันนี้แม่ค้าบอกเฮ้ยขายดีมากต้องเติมของแล้วนะจ๊ะ นี่อันนี้แม่ค้าใช้ข้าวโพดวันวันเท่าไหร่เนี่ยวันกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณสามสิบกิโล
สามสิบกิโลนะจ๊ะ นี่นะที่เห็นอันนี้อะไรนะครับ
วันทีวันวันก็ยี่สิบ
อ๋อบางวันก็ยี่สิบบางวันก็สามสิบนะครับนี่ที่เห็นนี่อันนี้เมื่อกี้ตักมาคุณภูนะตอนเปิดคลิปนะครับตอนนี้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ของที่ร้านเนี่ยก็ทำกันสดๆใหม่ๆตรงนี้นี่นะครับแม่ค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนะครับ นี่ให้ดูอย่างนี้นี่เขากำลังต้มอยู่กำลังต้มเพิ่มกำลังต้มเพิ่มนะจ๊ะ อันนี้อันนี้แกะเองว่าตัว
ไม่ซื้อมาแบบถุงเลย
อ๋อแบบเขาแกะให้แล้วใช่ไหม นะครับ เอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะจ๊ะ
เอาแบบธรรมดาสองค่ะ ธรรมดาสอง
นี่ธรรมดาสอง
ใส่ถุงให้หนูได้ไหม ไอ้นะคะ เอาแบบมีกระถุงใส่ให้หนูไหม เดี๋ยวใส่ถ้วยแล้วก็ใส่
ใส่ถ้วยใส่ถุงใช่ไหม <laughs>
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ นี่นะครับสั่งได้เลยนะจ๊ะเอาร้อยอร่อยนะจ๊ะร้านนี้บอกเลย นะครับ เนยก็มีชีสก็มีนะจ๊ะ ทีเด็ดมีไมโลด้วยนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นแบบธรรมดา original นะจ๊ะ
ไม่เอาเลยอ่ะ ไม่ให้มันนั่นแหละเดี๋ยวมันก็กิน พี่มีถุงใส่ให้หนูใช่ไหม
มีครับมีมี
เท่าไหร่คะ จ่ายรวมใช่ไหมคะเก้าสิบบาท
นี่ของที่ร้านเขาจะมีตัวมีเป็นฝาปิดให้นะครับแล้วก็ อ่ามีถุงแล้วนะครับ พร้อมช้อนด้วย <laughs> นี่อย่างนี้ถ้วยเท่าไหร่ครับอันนี้
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะสองถ้วยห้าสิบบาทนะครับ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ทำงานง่วงนอนจังเลย แต่ไม่นอนก็เขาเขาจะฟอน เวลานอนไม่อยากจะนอน เครียดอีกนะ
นี่เมนูนี้คือตัวข้าวโพดไมโลใช่ไหมผมเรียกถูกไหม อันนี้ราคาเท่าไหร่ตัวไมโล
สามเก้าค่ะ
สามสิบเก้าบาทนะครับ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ ข้าวโพดหวานๆนะจ๊ะอร่อยอร่อยอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
ได้จ้า สั่งได้นะคะแบบไหน เอาข้าวโพดชีสค่ะ
ข้าวโพดชีสนะครับ นี่นะอ๋อถ้าเป็นไมโลเขาจะเปิดฝา
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าจะต้องเติม
กินง่ายเติมไมโล
นี่นะ นี่ยังไม่เสร็จนะต้องเติมนมด้วยนะจ๊ะ
ธรรมดาใช่ไหมใช่ชีสใช่ไหมคะ สั่งได้ค่ะ
นี่อันนี้เป็น ใส่ชีสนะครับ เอ๊ะเราก็ต้องกวนให้ชีสมันยืดเลยใช่ไหม นี่นะไม่ขายยกอีกทีนี่ นี่นี่ให้ดูยืดจริงของจริงนะครับนี่ยืดถึงราชมังอ่ะตอนนี้นะครับโอ้ จะทะลุเวโรโดมแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่นะครับ โอ้โหนี่ของแท้ของแท้ของจริงนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมชิมชิมหน่อยนะเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวข้าวโพด เอ่อข้าวโพดไมโลนะจ๊ะนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะว่าเป็นยังไง นี่ให้ทุกคนดูอย่างนี้ โหไมโลเป็นก้อนเลยนี่นะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ อืม อืมเอาแล้วนะเอาแล้วนะ อืม
สั่งได้ค่ะ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าข้าวโพด อ่าข้าวโพดไมโลภูเขาไฟได้ป่ะ เนาะ อืม อร่อยจริงร้านนี้อร่อยจริงนะครับ มาเดินกกทหน้ารามอย่าลืมแวะร้านนี้นะจ๊ะ นะครับไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม
ได้นะคะไปทุกคนได้ค่ะ
อืม เดินไปกินกินเดินนี้ไปนะฟินนะตลอด ทั้งตลาดเลยนะครับ โอเคก็ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับสวัสดีครับ นี่นะครับอันนี้เปิดมานี่เลย อันนี้คือตัวข้าวโพดชีสนะจ๊ะ นี่นี่ให้ดูนี่นี่ นะนะนี่นะ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะชอบยืดๆทางนี้เลยจ้า นี่อันนี้อันนี้ก็คือตัวธรรมดานะครับ นี่นะถ้าเกิดใครชอบชีสจัดมาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้ายืดโชว์แบบเมื่อกี้ ใช่ไหม <laughs> นี่นะครับ
สั่งได้เลยค่ะ ตัดผมตัดขายดี
สั่งได้เลยนะครับ นี่อันนั้นลูกค้าเอาภาชนะมาใส่เองนะจ๊ะ
ธรรมดา
แต่แกว่างแค่นั้นไงแกก็เลยให้มาทำแค่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
แล้วที่นี้ไปเจอก่อน
ใช่
ร้านนี้เหรอเดี๋ยวแนะนำ
อะไรนะกี่ร้าน
สั่งได้ค่ะ
เป็นร้านเออที่มันเลย ร้านที่ร้านดีไม่พอฉันเขาบอก partner partner ค่ะเจ้าของเจ้าของเป็นตัวใหญ่เนี่ยเขาเลยเรียกกันว่าเขาบอก partner ร้านอะไม่สนใจแค่เลยไม่สนใจยอดขายไม่สนใจอะไรทั้งนั้นค่อนข้างจะหอยอะด้วยความว่า partner เป็นศิลปินกันเยอะ
อ่าเอาข้าวโพดคลุกเนยธรรมดาครับ
สั่งได้เลยค่ะ
partner เป็น feel แบบศิลปินกันเยอะแบบผู้แบบผู้กำกับอะไรแบบเนี้ย
ทำเขาเรียกอะไร
เยอะก็เลย
เพื่อ inspire
ใช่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 ทำเพื่อแรงบันดาลใจตัวเองอะไรแบบนี้
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ร้านแนวชั้นเลย รสชาติ แก้วตอนนี้ไม่ได้เป็นใส่ แล้วก็แค่สอนแค่สอน
ไหนดีคะ
เดี๋ยวไว้ไปนั่ง
ยี่สิบห้าใช่ไหม โอนเลยนะคะ ค่ะ
ก็คุยกับพี่
ใช่
แกก็ถามว่าภูมิจะรับเป็นสัปดาห์ไหมพี่กำลังดูเรื่อง อ่ารอบเดือนอะไรแบบนี้
สั่งได้นะคะ
เพราะตอนแรกนี่ก็อยากได้เป็นสัปดาห์แต่แกแบบขอครึ่งเดือนเราก็เลยแบบโอเคก็ได้
นี่เลย
ค่อยมาบริหารเงินเราเอง
นี่เลยไปขอ นี่เลยช็อตไงไปสั่งเบียร์ห้าร้อยกว่าบาท
เออ
ก็แบบพี่ครับสัปดาห์นี้ผมขอขอรับเป็นสัปดาห์ก็เดี๋ยวรอบไปเดี๋ยวผมรับท้ายเดือน
นี่นะครับ อะไรดีครับสั่งได้เลยนะจ๊ะ
โอเคไปสั่งเบียร์ห้าร้อยกว่าบาท
ก็ ก็เอาเบียร์มันมีไอตัวกระป๋องแป้งอยู่แบบสี่ร้อย
อ๋อ
นี่อันนี้คือสองถ้วยนะครับ
ก็เลยสั่งกินเหรอ
ขนาดสองถ้วยนะจ๊ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอเยอรมันอีกตัวหนึ่งไปนั่น นั่นแหละร้านแนวชั้นเลยจะหมด ก็มันไม่ใช่ค็อกเทลไงแต่ว่าเบียร์ก็โอเคมีบริการ แต่ว่าหลักๆมันก็มีปัญหาตรงที่ภาษาภาษาอังกฤษแหละ เหมือนวันเสาร์ก็มีลูกค้ามาเถียงบอกมันไม่ใช่พิซเนอร์นะสีแบบนี้
เออ
กูก็ไม่รู้โรงงานส่งมา
เออเฮ้ยเดี๋ยว feel ร้านฉันนี่คือร้านไหนวะคือทำที่อยู่คนเดียวเหรอ
นี่
หมายถึงทำงานที่อื่นด้วยเหรอ
ไม่คือที่เราคุยกันตอนปีใหม่ไงที่แบบว่า
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่นะครับในอันนี้จะหมดแล้วนะจ๊ะ